Easy Tax Startup วันนี้เสนอตอน ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายคืออะไร ทุกครั้งที่เราทำการจ่ายเงิน เราต้องหัก ณ ที่จ่ายเอาไว้ คนที่หักต้องออกหนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่ายให้กับคู่ค้าของเราไว้ด้วยทุกครั้ง โดยออกอย่างน้อย 2 ฉบับ คือต้นฉบับและสำเนา เพื่อให้คู่ค้าเก็บไว้ และอีกฉบับเราเก็บไว้เอง ค่าใช้จ่ายที่ต้องมาทำหัก ณ ที่จ่ายมีอะไรบ้าง แต่ละประเภทค่าใช้จ่ายนั้นจะถูกหัก ณ ที่จ่ายในเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันดังนี้ หัก ณ ที่จ่าย 1% สำหรับค่าขนส่ง ทุกๆ ครั้งที่มีการขายของและขนส่ง โดยที่บริษัทหรือนิติบุคคลที่ให้บริการจะต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการขนส่ง เช่น บริการขนส่งสินค้าจากบริษัทโลจิสติกส์เป็นต้น จะต้องหัก ณ ที่จ่าย 1% แต่ถ้าคุณยังไม่ขึ้นเป็นทะเบียนนิติบุคคล ก็ยังไม่ต้องหัก แต่ถ้าเป็นบริษัทไปรษณีย์ไม่ต้องหัก ณ ที่จ่าย เพราะเป็นหน่วยงานที่ได้รับยกเว้น หัก ณ ที่จ่าย 2% สำหรับค่าโฆษณา การโฆษณาสินค้าตามสื่อต่างๆ ผ่านเอเจนซี่บริษัทรับโฆษณา เพื่อช่วยประกาศให้แบรนด์หรือสินค้าเป็นที่รู้จักผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook Instagram ที่ไม่ใช่บริการด้านการตลาด ทำให้หัก ณ ที่จ่าย 2% ส่วนบริการด้านการตลาด คือการจ้างบล็อกเกอร์รีวิวสินค้า โฆษณาสินค้า จ้าง marketing consult ด้านการตลาดให้ หรือบริการทำป้ายออกบูธ อันถือเป็นการรับจ้างทำของจะต้องหัก ณ ที่จ่าย 3% หัก ณ ที่จ่าย 3% สำหรับรับจ้างเหมาหรือบริการต่างๆ ค่าบริการที่เกิดขึ้นในกิจการทุกอย่างจะต้องมีการหัก ณ ที่จ่าย 3% เช่น บริการรับจ้างทำของ บริการรับจ้างทำนามบัตร จ้างบริการทำกราฟิก จ้างช่างภาพมาถ่ายรูป จ้างรีวิวบล็อกเกอร์สินค้า จ้างตกแต่งภายใน บริการสถานที่ ซอฟต์แวร์ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต รับจ้างทำบัญชี ก็เข้าข่ายถือเป็นงานบริการทั้งสิ้น หัก ณ ที่จ่าย 5% สำหรับค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ คนที่ไม่มีสถานที่เป็นของตนเอง หากจะดูว่าเป็นค่าเช่าหรือบริการ ให้ดูจากสิทธิ์ในการถือกุญแจ ถ้าเป็นค่าเช่าสถานที่เพื่อจัดสัมมนาหรืออีเวนต์ ถือเป็นการให้บริการ ทำให้หัก ณ ที่จ่าย 3% แต่ถ้าเราเป็นผู้ถือกุญแจ จะถือเป็นค่าเช่าสถานที่ ทำให้ต้องหัก ณ ที่จ่ายจากเจ้าของที่ดิน 5% นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก ที่ต้องให้หัก 5% เช่น ค่าเช่ารถ ค่าจ้างนักแสดงดารา นักร้องอาชีพ อาชีพเพื่อให้การสิ่งบันเทิง เงินรางวัลจากการแข่งขันหรือชิงโชคต่างๆด้วย